สวัสดีครับ นี่ หลังจากบรรยากาศฝนตกเมื่อคืน ต้นหญ้าก็เขียวชอุ่ม ฟักทองก็ใบเขียวเลย <laughs> นี่ ชะอมผม ต้นกระชายก็โผล่ขึ้นมาจากดินแล้ว อันนี้เริ่มแตกยอดแล้วชะอม นี่ต้นพริก อันนี้ต้นแค ยังไม่ได้มาจัดการหญ้าเลย ขึ้นรกไปหมด นี่ ต้นชะอมผม อ่า ชะอมก็คงจะเริ่มแตกยอดแล้ว วันเสาร์นี้ก็คงจะเก็บไปขายได้แล้ว แต่เมื่อสองสัป สองสามสัปดาห์ที่ผ่านมา หนอนมันลงหน้าดูเลย มันเป็นฤดูของมันช่วงนี้ช่วง เดือนมิถุนาพฤษภามิถุนาหรือว่าหลังฝนตกแรกๆ หนอนหนอนคืบมันจะลง ลงแปลงผัก ใครปลูกผักไว้นี่เจ๊งหมด ขนาดชะอมนี่ยัง กินไม่เหลือเลย อืม นี่แหละครับ ดงชะอมของผม แค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ